โอเคครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft เช่นเคยนะครับอยู่ Minecraft มินิเกมนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft มินิเกมบนเตียงนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์นี้เลยนะครับ IP อยู่ด้านล่างนะครับเป็นเซิร์ฟไทย ห้องเราหนีเอง <laughs> โอเค เดี๋ยวเราหาห้องนี้นี่ไงห้องนี้กี่ทีมเนี่ยเอ้ยมี3อ่ะเขาอยู่สีอะไรสีเขียววะโอเคมี3ทีมเหรอโอ้ยอยากเล่น4ทีมอ่ะ อยากเล่น4ทีมมากกว่า3ทีมว่ะ พอจะมีไหมแบบ4ทีมอะไรเงี้ยไม่ค่อยชอบเลยครับ3ทีมมันดูน้อยอ่ะมันดูน้อยด้อยเหลือเกินมันดูแบบแป๊บเดียวก็ชนะโอ้โหแม่งโม้ใหญ่เลยกูเหี้ย ทำไมโม้ได้ขนาดนี้วะเนี่ยไอ้แบ้ให้ตายเถอะซันละเอาเถอะเอ้ยโอเคเดี๋ยวรอครับผมรอคนเข้ามา10ขออีก2คนได้ไหมเนี่ย2คนโอ้โห11 12โอเคเข้ามาครบ แม่ขอบคุณที่เข้ามาคบกันอ้าวชิบหายออกเหลือ11 What the fuck What the fuck man ไอ้บ้าเอ้ยโอเคเดี๋ยวตรงนี้มีอะไรตรงนี้อ้าวเอ้ยตรงนี้ drop เหรออ๋อตรงนี้ drop ครับ มี drop เหล็กด้วย drop เหล็กเอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว drop เหล็กตรงนี้ด้วยเหรอ เชดดีว่ะ ข้างล่างนั้น drop อะไรอ่ะ อ้าว <laughs> เดี๋ยว มึงลงไปทำไมนะเฮ้ยโอ้โหอยู่ดีก็อยากจะล่วงคนบ้าอะไรวะอยู่ก็อยากจะล่วง แล้ว NPC เราอยู่ไหนอะ เฮ้ย อ้าว <laughs> เดี๋ยวอย่าบอกนะ NPC มึงหายเดี๋ยวเฮ้ยอ๋อตกใจนึกว่า NPC ไปอยู่อีกฝั่งนึงอ๋อนึกว่า NPC หายสิตอนแรก อีบ้าเอ้ยอย่าทำอย่างนี้อีกนะ NPC ทำให้คนอื่นเขาตกใจอีบ้านึกว่าหายไปซะละโอ้โหเอ้ย โอเคเดี๋ยวเราต้อง ใช้ชุดพวกนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับกันความถึกมีความถึกนิดนึงก็ดีกว่าไม่มีเลย เนาะก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลยก็ดีกว่าแบบ กากๆแล้วแบบ เนาะกากๆเลยก็ยังดีกว่า โอเคเขาปิดก่อนเขาปิดข้างบนก่อนเดี๋ยวมันมีคนมามันได้บวกแน่นอนจริงๆมีคนมามันได้บวกแน่นอน เราบวกอยู่นะครับ อยากจะบวกได้นะครับผมสีผมเนี่ย สีผมไม่เคยเกรงกลัวใครหน่อพูดไปสัตว์ <laughs> เดี๋ยวแพ้ขึ้นมาจะขำให้ <laughs> อีบ้าโอเคเดี๋ยวเอาไอ้นี่มานะครับเอาอันนี้มาปึ๊บปึ๊บ นี่ต้องปิดไหมปิดด้วยเด็อ่ะปิด <laughs> คุณลามออกไปอย่ามาตู อ่ะปิดอีกอันแล้วกันอ่ะ ปิดอีกอันแล้วกันให้มันหมดเลย อันนี้ก็ขอเก็บหน่อยขอเก็บหน่อยโอเค thank you thank you มากเลยเพื่อน เดี๋ยวเราจะกันบ้านให้พวกนายไม่ต้องห่วง แล้วกันบ้านนี่ แหมพวกนายจะได้อยู่แบบปลอดภัยปลอดภัยปลอดโปร่งกันเลยทีเดียวเชียว โอเคเรามาแล้วเรามาแล้วเรามาแล้ว เจ๊เอ๋สวัสดีจ้า สีอะไรยึดวะ สียึดตรงเนี้ย What the fuck อ๋อสีอะไรไม่รู้ครับปาไปดีกว่า โอ้ยโอ้ตกใจนึกว่าสีเราโดน <laughs> อีบ้าโอ้ยอย่าเพิ่งแหลกโอ้ยแน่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 เซิร์ฟนี้มึงชอบเป็นอย่างนี้กับกูตลอดเลยนะ อย่าทำอย่างนี้ดิคนอื่นเขาเสียวรู้ปะเนี่ย อย่าทำอย่างนี้ดิโอ้โถเอ้ยโอเคเอามาครับผมได้ มาบล็อก แล้วก็ตามด้วย ชุดมีชุดถูกๆไหม นี่ได้8อ่ะนี่ได้5นี่ต้องใช้5ว่ะ ไปตรงกลางก็ไปวะ เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย หยุดโอ้โหเดี๋ยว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 โอ้ยโอ้เดี๋ยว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 มึงยิง ได้ธนูไฟเร็วจังวะ อีบ้าเอ้ยได้ธนูไฟเร็วมากอ่ะ โอ้โห ให้ตายเถอะ แล้วจะไปยังไงเดี๋ยวทีนี้ตรงกลาง โอ้โหดูมันยิง แม่มันเหมือนมันเสรีเหลือเกินในพวกนี้ เหมือนแบบที่นี่บราซิลอะไรประมาณนี้วะ ไอ้บ้าเอ้ยมึง โหดร้ายกันจังวะ เอาไม่เอาเพื่อนแบลเด เอาไม่เอาไม่เอาเอามาทำไม โอเคเก็บ โอ้โหดูมันจ้องสีเราเลยเว้ยมันจะจ้องสีเราก่อนเนี่ยสาเหตุกูไม่อยากจะเล่นเซิร์ฟไทย มึงทำไมมึงต้องมาจ้องกูด้วยวะ ตามึงเป็นประเอ้ยสีน้ำเงินแตกไปแล้วเนี่ย เนาะ What the fuck What the fuck man What the fuck man ขอปิดกั้น ขอปิดกั้นก่อนโอเค เฮ้ยสีพวกนายแตกไปแล้วก็อย่ามาสร้างความลำบากให้กับสีอื่นเข้าใจไหม มันยังจะมาอีกเนาะ ดูมันมันยังจะมา ดูหน้าด้าน <laughs> หน้าด้านขนาดไหนคนเรา คนแรกมาเด้ โอเค เดี๋ยวเราจะรอครับผมรอให้พวกมันมา แล้วเราจะพาวิ่งชาร์จกัน อย่าเผลอนะพวกมึงอ่ะ อย่าเผลอแล้วกันโอเคมันเผลอแล้วครับ อันนั้นแน่อันนั้นแน่ อันนั้นแน่ เอ้ยเฮ้ย แหม อันนั้นแน่นั่นแน่โอ้โหมึง เอ้าเดี๋ยวตกใจนึกว่าวางไม่ได้ <laughs> What the fuck Oh my god โอเคหลบก่อนหลบก่อนหลบด้านหลังหลบด้านหลังเพื่อความปลอดภัย เอ้ยทำไมสีพวกนายเฟี้ยวเหรอเฮ้ย สีพวกนายคิดว่าเฟี้ยวเหรอ คิดว่าเจ๋งเจ๋งแจ๋วอะไรอย่างเงี้ย เอาไอ้เฮียนี่มึงก็จะต่อไม่ให้กูขึ้นอย่างเดียวเลยโอ้โหตายห่าแล้วมึงวิ่งเลยเฮ้ยไม่อยู่แล้วโอ้สีมันตายไปหมดแล้วนะ แต่มันยังมีอำนาจที่จะยิงเราอยู่ โอ้สีมันยิ่งใหญ่เหลือเกินโอ้โหดูมันดูมัน แม่มึงอย่าพลาดนะดอกเนี่ยมึงอย่าพลาดนะ มึงอย่าพลาดนะเด็ดขาด สีนี้ห้ามพลาดเลยโดยเด็ดขาดจะยึดตรงกลางก็ยึดไปแต่บอกคำเดียวว่าอย่าพลาด อย่าพลาดให้สีอื่นเข้าไปล่ะ ไม่งั้นมึงจะอยู่ไม่ได้นะบอกเลย โอ้โหยิงจังเลยยิงจังเลยพ่อคุณพ่อคุณโอ้ย แหมแหมกูอยากจะพุ่งไปแล้วกันตอนนี้ โอเคโอเคโอ้โหดูมันยิงดูมันยิงโอ้โหมันคูณ2เลยมึงเอ้ย เอ้ยเอ้ยกัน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 ไว้กันไว้ กันไว้กันไว้ตรงนี้กันไว้ โอเคสีอื่นมีมึงไม่ยิงแล้วโอ้ เฮ้ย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  แอบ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 โอเค โอเคโอเคแป๊บนึงโอเค เฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอเค โอ้เดี๋ยว ยังจะโดนอีกเหรอฮะโอ้โหหลบขนาดนี้แล้วยังจะโดนอีกเหรอ อีบ้าเอ้ย ยิงรัวๆยิงกระหน่ำ summer sale ไม่ขี้เกียจยิงบ้างเหรอ ไม่เหนื่อยไม่เมื่อยบ้างเหรอเฮ้ย โอ้โหมึงยิง กูตาย กูตาย งานนี้กูมีตาย งานนี้กูมีตายแน่นอนเลย เดี๋ยวปุ๊บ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 โอเค แอะแอะแอะ คิดจะไปหลอยข้าง คิดจะไปหลอยด้านข้างเหรอจ๊ะไม่ได้หรอกจ้ะโอเคเขาปิดไว้ด้านข้างแล้วกัน ยิงมาเลยยิงมาเลยยิงมายิงมา รัศมีอย่างผมไม่เคยกลัวใครโอ้ เกรงกลัวแล้วกูเกรงกลัวแล้วกูกลัวก็ได้ กูกลัวก็ได้วะ มึงจะเผลอนะบอกไว้ก่อนเลยสีอื่นทำไมมึงไม่บุกไปบ้างวะ อย่างเช่นสีเหลืองอะมึงบุกไปดิ โอ้โห สีอื่นๆมึงรีบแบบพุ่งไปตรงกลาง มันยิงไม่ทันหรอก3ตัวน่ะ จริงๆจริงๆโอ้โหยิงขู่นิดนึงโอ้โหจังหวะนี้กูอยากจะวิ่งไปแล้วกัน มันปล่อยครับปล่อยมันยิงไปฮะปล่อยมันยิงไป เราจะดูเสมือนว่าเราไม่อยู่ตรงนี้แล้วอะไรเงี้ย เหมือนเราแบบเราไม่อยู่ตรงนี้แล้ว เรากลับไปแล้วปล่อยให้พวกมันมึนงงไป โอเค โอ้โหมันกลับยิงเราแล้วเว้ย เอาเว้ย เอ้ยมึงจะวิ่งกลับบ้าน2ตัวป่ะเนี่ย เอ้ยไม่กลับ2ตัวเว้ยมีตัวหนึ่งเฝ้าเว้ย มีตัวหนึ่งเฝ้าเว้ยเอายิงเพื่อนกูอีก ไอ้ตัวนี้มันน่าหมั่นไส้เหลือเกินสีน้ำเงิน ฮะสีน้ำเงินสีน้ำเงินมึงอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ยกูบอกแล้วมึงอย่าพลาดกูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่ามึงอย่าพลาดไอ้บ้าเอ้ยสมน้ำหน้าล่วงลงไปซะ โอ้โหบอกแล้วมึงอย่าพลาดโอ้โถเอ้ย พลาดมามันตายทุกตัวอยู่แล้วครับ โอ้โหพลาดมามันตายอยู่แล้วไง โอเคอ้าวสีแดงล่วง อ้าวเรามันมาเรามันมา เรามันมาเรามันมา เรามันมาเนี่ยเรามันมาโอ้โหยิงเก่งเหลือเกินยิงเก่งเหลือเกิน ยิงเก่ง ยิงเก่งเหลือเกินเดี๋ยวมึงอะฮะลงไปลงไปลงไปซะเอาสีน้ำเงินนี่ไงตายไปซะอีก2โอ้โถเอ้ย เก่งเหลือเกินเก็บหมดครับผม บอกแล้วอย่าพลาด <laughs> อย่าพลาดให้กูเห็น ไม่งั้นพวกมึงจะเจ็บ ไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวขอกินอาหารก่อน หิวหิวโอ้โหดอกทองเยอะมากเลยตรงกลาง โอ้โหอันตรายมากเลยสีเมื่อกี้โอ้โหร้ายกาจ ร้ายกาจยิ่งนักร้ายกาจเลยไอ้บ้าตอนนี้เหลือสีเหลืองใช่ไหมสีเหลืองสีเดียวโอเคสีเหลืองสีเดียวก็ยังได้อยู่ ว่าไงสีเหลืองเฮ้ยสวัสดีพี่ชาย ผมคือสี สีอะไรวะสีเขียวนะพี่ เดี๋ยวผมจะไปหาพี่เร็วๆนี่แหละขอเก็บ เขาเรียกว่าอะไรนะเก็บทองแป๊บนึงก่อนพี่ เดี๋ยวผมขอเก็บทองแป๊บแป๊บ อ่ะปิ๊บปิ๊บปิ๊บแป๊บ โอเคทุบนี้ดิ อ้าวทุบได้ด้วยเหรออ้าวตกใจนึกว่าทุบได้เอาถูเอ้ย อ่ะเก็บมาเก็บมาเก็บมาเฮ้ยสีเราอะปลอดภัยแล้วนะ <laughs> สีเขียวปลอดภัยแล้ว สามารถมาฟาร์มได้ตามใจเฉมเลยเนี่ย สีเราปลอดภัยแล้วนะเว้ย เอ้ยมึงอะไรนะเซิร์ฟมึงเป็นอีกแก เอ้ยเอ้ยเอ้ยเซิร์ฟอย่ากินกูมึงอย่ากินกู มึงใจเย็นๆมึงใจเย็นๆมึงอย่าเพิ่งฆ่ากูตอนนี้ โอเคปะครับเรา แม่บอกแล้วว่าเราเนี่ยอยู่รอดปลอดภัย แม่โอ้โหอะไรจะดีปานนั้น อะไรมันจะดีปานนั้นโอเคกลับมาที่บ้านก่อน ออกหน่อยครับขอแลกของนะครับ อันนี้ต้องใช้20แล้วครับโอเคแลกเลยฮะ กินกันครับ ครับโอเคใช้เหล็กด้วยอะ เดี๋ยวเราจะไปที่จุดของสีแดงกันนะครับเพราะว่าสีแดงไม่น่าจะมีใครไป อยู่เนาะพูดอย่างนั้นเลยคือมันไม่มีใครไปอยู่แน่นอนเพราะว่าแล้วทีนี้ของมันก็จะฟาร์มเรื่อยๆ เราจะสามารถฟาร์มสีแดงได้เยอะมากครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้ เหล็ก และของต่างๆออกมา แลกชุดได้เยอะไหม เดี๋ยวขอดูเซ สีนี้อ่ะ ของมันโอเคเอ้ยเอาของไม่ drop <laughs> ตกใจ ได้มา16อัน16อันอันนี้เท่าไหร่โอ้ยมึงเลิกได้ไหมเนี่ยโอ้ย โอ้โห โอเคเดี๋ยวเอามาดูดิ ไอ้พวกนี้เหรอ โอ้โห กูเอาอันนี้ก็ได้ ไม่อยากจะใฝ่สูงเกินไป ถอดถอดถอดเอาใส่ใส่ใส่ โอเคไปลุย ลุยตรงกลางลุยตรงกลาง มีสีนี้มันโอ้โหเหี้ยกดปุ่มผิด <laughs> เดี๋ยว กดปุ่มผิดตกใจเลยเมื่อกี้กดปุ่มผิดโอ้ยโอ้ยขวนเอ้ยขวนมา <laughs> โอ้ย โอ้โหกดปุ่มผิดด้วยโอ้โหบ้าเอ้ยโอเคไหนขอดูตรงนี้ดิ มีเหล็กให้ครับโอ้โหเหล็กเยอะว่ะ ขอแลกเป็นชุด รองเท้า แล้วก็อาหารนิดหน่อยครับผม แอปเปิลทองทั้งหมดเลยแล้วก็ตามด้วย pickaxe ครับผม10อัน แหมของเขาก็ดีจริงๆอันแรกมันหมดนี่แหละ อันแรกมันหมดนี่แหละ ไปลุยพร้อมลุยอย่างลูก เนี่ยเดี๋ยวพี่โชว์เดี๋ยวพี่โชว์ไม่อยากจะโม้เดี๋ยววิ่งไปเดี๋ยวล่วงเลย เดี๋ยววิ่งโอ้โหแม่งวิ่งจะมาเอาของขยะลี ให้ตายเถอะไอ้บ้าเอ้ย ให้ตายเถอะไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแถวนี้สี รู้ไหมเนี่ยสีใครคุมเนี่ยฮะ รู้ปะเนี่ย รู้ปะเนี่ยสีใครคุมเนี่ยอ้าวมียิงสวนนะครับอ้าวคุณมียิงสวนเหรอครับ อ้าวมี ยิงสวนมาก็ยิงสวนกลับนะครับผม โอ้โหบังอาจ เจ้าช่างบังอาจยิงสวนข้าพเจ้าเหลือเกิน ยิงมายิงกลับนะครับผมสีเราโอ้โหกูยิงมันไม่โดนเป็นไปได้ไงวะเนี่ย โอเคโอเคเดี๋ยวยิงค่อยๆยิงเอ้ยอย่างนี้แหละมึงกูยืด แล้วยิงยืดแล้วยิง <laughs> อย่างกับธนูรัว อย่างกับธนูรัวเนี่ย เนาะโอเคยืดแล้วยิงเงี้ยยืดแล้วยิงเอ้ย ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะชะเฮ้ยไอ้ยะชะเฮ้ยตีโดนไปดิ โอเคโอเคเดี๋ยวขอเอาดาบแรงๆได้ไหม แรงที่สุดเท่าที่จะแรงได้ ขอดาบแรงๆได้ไหม เรามีทองอยู่15อันเนี่ยครับก็น่าจะแลกดาบแรงๆได้สักอันเลยเนาะ ขอให้มันแลกได้จริงๆเฮ้ยดาบแรงๆสักอันเถอะ สักอันขอร้องสักอัน สักอันสักอันสักอันโอเค ดูดิ อันนี้ต้องใช้เหล็ก10ขาดเหล็ก2ว่ะ1 <laughs> โอ้กูเล่นแล้วกูมีกำลังใจโอเคเอาชิบหายติดอะไรวะเนี่ย เอ้ยอย่าไป <laughs> แมปโอ้ยตายแล้ว โอเคดาบอันนี้โอเคไปลุยลูก พร้อมลุยแล้วลูกเอ้ย แม่เดี๋ยวพี่พาไป ขย่มฝั่งโน้นให้มันพัง อย่าเลี้ยงอย่าเลี้ยงอะเราจะไม่เลี้ยงไว้เอ้ยพูดแล้วของขึ้นไว้เฮ้ยโอเคไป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  จะเอจะเอใจเย็นนะเฮ้ย โอ้ยโอ้ยมันเห็นไว้มันเห็นไว้มันเห็นไว้ อะไรวะ ฮะเห็นได้ไงน่ะฮะหน้าด้านมันเดี๋ยวเราอะ โอ้โหเห็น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 กูอยากจะยิงมึงโดนสักดอกเหลือเกิน ฮะฮะฮะโอ้ย ทำไมมันยิงไม่ตกเลยวะ อะ ไม่โดนด้วยนะเอ้ยโดนแล้วมึงโดนตาย ตายตายแล้วมึงตายแล้ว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  โอเคอ้าวอ้าวอ้าวอะไรอะไรเฮ้ย อะไรเฮ้ย แหมคิดจะมาหลอกลิงหลอกลิงหลอกลิงหลอกข้าง โผล่มาดิโผล่มาดิ โอ้ยโผล่มาโผล่มาแหมมันจะโผล่มาตอนกูวางบล็อกตลอดเลยเนี่ย เอ้ยยะไอ้ยะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้ผู้หญิงเห็นว่าไอ้ผู้หญิงมันน่าจะมีธนูผมอันตรายว่ะ ไม่อยากจะรู้ว่าเสียงแต่ยังต้องขอร้อง เอ้ยโดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิเอ้ยโดนไปดิ เอ้ยตายตาย ฮ่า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  ทำไมกูเลวจังวะ รู้สึกว่าตัวเองเลวๆช่วงนี้ โอ้โห <laughs> มึงพยายามมาก โอ้โหมึงพยายามเหลือเกินอะไร <laughs> ไอ้ตัวนี้ถามเลยเอากูทำอะไรผิดเนี่ย ไอ้ตัวนั้นบอกกูทำอะไรผิดเนี่ย อยู่ๆก็โดดมาแล้วตบครับผมโดดมาตบฮะโอเค โดดขึ้นมาครับผมแล้วก็ทุบอย่างง่ายดายแล้วก็ตบเขาทิ้งซะ อยู่ไหนอยู่ไหนนี่แน่นี่แน่เรียบร้อยครับผมชนะแบบชิวๆโอ้โหสีเขียวแม่งเหลือคนเดียวด้วยนะ <laughs> สีเขียวแม่งเหลือคนเดียวด้วยนะโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยอ่ะ สุดยอดโอเคครับผมก็จบกับบนเตียงไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันแมปเดียวพอเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูมินิเกมอื่นของเขาดีกว่าเนาะว่าเขามีมินิเกมอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวดูซิ มี Hunger Game เหรอ อันนี้อะไรไม่รู้อันนี้โอเคมี Sky War ด้วย เชด map ยังสวยเหมือนกับฝรั่งเลยไม่ใช่เหมือนธรรมดาเหมือน <laughs> ไม่ใช่เหมือนธรรมดาด้วยนะ เหมือนเป๊ะแบบ อย่างกับแฝดนะโอเคครับผมแม่เซิร์ฟ Minecraft ก็ธรรมดาครับผมก็ต้องมีก๊อปเกิบกันบ้างส่วนมากเขาก๊อปกันทั้งนั้นแหละ โถ่เอ้ยจะว่าเขาก็ไม่เป็น ว่าเซิร์ฟเขาก็ไม่ได้ถูกป่ะ โอเคเดี๋ยวเราเอาไอ้นี่ไปดูครับชุดอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมของเซิร์ฟนี้ให้ดีจังเลยอ่ะ รู้สึกว่าของเซิร์ฟนี้ให้ดีกว่าเซิร์ฟต่างประเทศอีกนะเนี่ย โอ้โถไอ้บ้าเอ้ย อุ้ย ของดีมาก แป๊บหนึ่ง thank you ชิวๆชิวๆไปลูกเอ้ย โอ้โห โอเคครับแล้วก็ต่อขึ้นมา ไปตรงกลาง What the fuck What the fuck What the fuck มึงปาไป โอ้ยเชี่ยกูหมดคำจะพูด <laughs> ครับก็โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe <laughs> เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆให้กันด้วยนะจ๊ะโอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับผมลาก่อยสวัสดีครับ ไอ้บ้าเอ้ยมึงปาไปมึงไปโดนอะไรวะทำไมมันล่วงอยู่ๆยืนงงๆล่วงเฉยเลยไอ้บ้าเอ้ย